สวัสดีค่ะน้าไม้สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงไม้ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเล่าความฝันกับน้าไม้เนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ให้นะว่าไม่นี่เราความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ น้าไม้ฝันจังใด
เรียกว่า เรียกว่าไปกรีดยางไอ้ เมื่อวานนี่ กรีดยางแบบมันอันนี้มันบ่แม่นฝันนะอยู่ศาลเจ้าตัวนั้นน่ะ
อ๋อ
ศาลเจ้าหม้องตากข้าวนั่น
บ่บ่แม่นฝันบ่
เรื่องจริงเนาะ
เรื่องจริงเด้ตัวนี้นี่
ค่ะ โอ้เป็นเรื่องจริงค่ะ
เออประมาณตีตีสองนี่ล่ะไป
ค่ะ
อืม
มันเป็นหมาใหญ่ตัวใหญ่ส่ำนี้ดำปื้อๆโดด
เป็นหมา
โดดออกจากศาลมาแหม โดดมาบัดนี้มันก็ มันก็กลิ้งนำก้นมันเป็นมันมันเป็นคือลูกลูกนิมิตนี่บัดนี้ มันบ่แม่นหมามันกลิ้งนำก้นรถมอเตอร์ไซค์เลยนะ
อ๋อเป็นกลมๆโอ้
ท่อถังนี่ล่ะท่อถังสีสีอันเขียวๆนี่ล่ะใหญ่ๆ
โอ้ เป็นสีใดค่ะ
สีดำ
สีดำด
กลิ้งกลุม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 นำก้นเลยก็เลยปะเขาว่าคันแม่นผีให้งวกหลังงวกเลี้ยวหลังมันสิเห็นเขาว่านะก็เลยจอดรถปั๊บงวกปั๊บลง
ค่ะ
บ่เห็นอีหยังบาดนี้
ำบ่เห็นหยัง
เออ ว่าแล้วคนหัวก็ลุกอีกเลย
อันกิ่งมาซ้ำทั้งกิโลนี่บ่ค่ะ
ลูกลูก ขนขนกิ่งลูกเนาะ
ซ้ำถังอันนั้นถังนมที่เขียวตั้งอยู่นั่นน่ะ
โอ้ทาง
นั่น
ทั้งสี
สะทั้ง
พี่แหละโทรพี่แหละเนาะ
ถังยางเนาะ
ทั้ง
เออ
ค่ะเนาะถังเก็บ
อย่าง
ทั้งเขียวเขียว
น้ำยางเนาะ
เออที่แรกมันเป็นหมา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 ใหญ่หมาดำใหญ่โดดโดดลงมาเลยเด้
เนาะ อืมค่ะ
โดดมาแต่ในศาลนั่น
โดดโดดออกจากศาลล่ะ
โอ้
ก็เลยง่วงง่วงปั๊บแล้วบัดก็เลย ก็เลยเบิ้ลรถหน้าบ้านนี่
ค่ะ
เบิ้ลรถให้แห้งแต่ว่ารถบ่ให้มันแล่นแห้งว่านะ
ค่ะ
เบิ้ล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 มันสินะไปน่ะ
ให้ให้กระตุ้นใจ
เบิ้นให้มันเสียงดัง
เออให้มันกระตุ้นใจได้พร้อมก็ค่อยขี่ไปบัดก็คิดในใจก็ท่องนะโมไปนำทางนะ
เจ้าของ ค่ะ
ใกล้สิฮอดร้านค้าก็เลยจอด จอดปั๊บเขาว่าคันอยากเห็นผีให้เลี้ยวหลังกลับว่าซั่นว่าก็เลยจอดรถปั๊บเลยหันไปก็บ่มีหยังบัด
ก็บ่มีหยัง
อืมเย็นจ้อยจ้อยมา
แต่ว่าหนาวหนาวขิงแม่นบ่
หนาวคิงขนคิงน่ะมันลุกขึ้นแล้วว่าซั่นซะ
ค่ะ
ค่ะ
ขนคิง
น้าไม้ไปหยังค่ะจัง
กรีดยาง
ไปกรีดยางประมาณตีใดน้อ
แม่น ตีสอง
ตีสอง
<coughs> ประมาณตีสองนี่ล่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นได้จักมื้อแล้วคุณ
<coughs> มื้อวานนี่
มื้อวาน
ว่าง
กรีดมื้อวานนี่
เนาะค่ะเนาะ ไปกรีดมื้อวาน
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นเหตุการณ์จริงที่คุณพ่อเพิ่นพบเจอมาเนาะ ศาลนั่นก็เป็นศาลเจ้าที่บ่
ศาลเจ้าที่ศาลเก่าเพิ่นตั้งอยู่หม้องนั้น
เป็นศาลเก่า
ศาลเก่าเพิ่น
แบบว่าเพิ่นปาถิ่มบ่
เออ เห็นบ่อยู่หม้องตากข้าวนั่นนะลานตากข้าวน่ะ
เพิ่นบ่
อ๋อ
ศาลอยู่ข้างทางกกบักเค็งใหญ่นั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นั่นล่ะพ้อสองเทื่อเดะอยู่หั่น
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เห็นเป็นคนแม่น
แต่ว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้บ่แม่นคนมันเป็นหมา
เที่ยวเที่ยวก่อนเป็นหยัง
เที่ยวเที่ยวก่อนเป็นคน
โอ้
ใส่ชุดสีดำๆน่ะย่างงุ่มๆเข้าไปข้างในเขาก็จอดรถเขาก็ย่างนำก้นบัดนี้หมายถึงว่า
บัด บัดจักคน
ว่าแต่คนไปคนคือคนคือมาปีนเขาแต่แต่เช้าแท้แต่ดึกแต่ดื่นแต่ว่าซั่นดอก
อืม
ย่างไปเบิ่งก็สาดไฟหาก็บ่มีอิหยัง
อันนี้คือฝันดนน่ะเนาะแต่แต่ตากเขาแม่นบ่
เออ แม่นอันแต่ว่าตัวตัวอันนี้เป็นหมู่บ้านนี่ล่ะ
ตัวเป็นม้านี่เป็นหมู่บ้านนี่
เป็นหมู่บ้านนี่ หมานี่ใหญ่อีหลีนี่ดำพี
หมาดำ
อ้วนใหญ่ยาวอาดลาดโดดย้วยออกจากศาลมาแต่แต่มันบ่ถึงรถเพราะว่าเขาอยู่เลนนำพุ่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขาไปเนาะ
ค่ะ
อ๋อคุณพ่อไปขาไปแต่
เป็น เป็นเป็นเงาเงาหรือว่าเป็นตัว
เป็นตัวออกมาเลย โดดออกมาเลยอั่นโดด เห็นกับตาครับที่โดดมาบัดนี้เบิ่งในกระจกรถเพราะว่าไอ้หม้องหั้นเขาเจ้าก็เปิดไฟมันแจ้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หม้องร้านเขาเจ้าขายน้ำน่ะมันเขาเจ้าเปิดไฟมันก็แจ้งแม่นบ่ล่ะ
มันมี
ค่ะ
บัดก็เป็น
ไฟทางเนาะคุณพ่อเนาะ
มันเป็นกลมๆบัดเหลียวเบิ่งในกระจกกลมๆกลมๆกลิ้งนำก้นรถมอเตอร์ไซค์เลย
กิ้ง
คือจั่งลูกบอลนี่
เออคือจั่งลูกบอลนี่ล่ะกลิ้งแล่นนำก้นคันผู้บ่สนก็รถก็สิล้มไปจักแล้วล่ะ
แสดงว่าลุงใหม่มีเส้นเนาะ
ค่ะ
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 อันศาลศาลหม้องหันเพิ่นปะถิ่มบ่
เพราะว่า
เออเพิ่นปะถิ้มตัวนั้นเดะ
อ่าถ้าสิเรียกอีก
ค่ะ
เอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือศาลร้างเนาะ
ศาลร้าง
ศาลห่าง
ค่ะ
อืม
ศาลร้างเพราะว่าเพิ่นบ่มีผู้ดูแลเนาะค่ะเนาะ
แม่นมีผู้ดูแลเพิ่น
ศาลหลังบ่มีผู้ดูแลบ้านนี้เพิ่นอาจสิเฮ็ดให้เห็นเนาะ
เออสิเฮ็ดให้เห็นก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
คันคันอยากให้ให้มาเลี้ยงมาแต่งมาแปลงมาอันนี้ให้ก็มาบอกเลขติล่ะข้อยก็ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ไปบอกเลขสองตัวก็เอาดอกบ่บ่หาแต่สามดอกก็ว่าจั่งซี้คันคันแม่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีก็ได้ก็ว่าจั่งซี้
ค่ะ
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 แต่สิมาเฮ็ดใส่ถอกก็ต่างคนก็ต่างอยู่มันคนละโลกแล้วก็ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ภพไผภพมันก็ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็บอกให้เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์เขาไปย่างขนหัวลุกมันเจ้าอยู่บอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
ขี่รถก็ไปย่างไปฮอดพู้นก็มีคนกรีดยางโอ้คนได้บ่กรีดอยู่ผู้เดียวบัดนี้
แฮ่งย้านตื่ม
เปิดโทรศัพท์เจ้าของแล้วฟังเพลงบัดนี้เสียงดังกล่อมเจ้าของไปว่า
อืม
ค่ะ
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 ทะเบียนรถของคุณพ่อนี่ทะเบียนรถหยัง
นั่นเด้นั่นนี่ล่ะนั่นน่ะนั่น
เจ็ดหกเก้าห้า
มันออกมาสองงวดแล้วเดะนั่น
อืมเจ็ดหก
ค่ะ
เจ็ดหก
เก้าห้า ทะเบียนเพิ่นขี่รถไปกรีดยางเนาะ
แม่น
ที่หมาดำแล่นนำนี่ล่ะ
แม่น
ที่มาดำได้ดำนี่ล่ะรถคันนี้ล่ะ
เว้าถึงลุงใหม่ก็มีเส้นเลยเพราะว่าเห็นผีอยู่ศาลสองเทื่อ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นมักสิเห็นแต่ผีอยู่ศาลเนาะคุณพ่อเนาะ
เห็นอยู่เรื่อย
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่กรุงเทพคือกัน เห็นเป็นช้างช้างใหญ่ช้างใหญ่ย่างออกมาเป็นคู่กัน
เห็นเป็นช้าง
อ๋อ
ถูกบ่เลข
ถือเลขสี่สี่นี่ล่ะ
เพิ่นย่างออกมาจากศาลบ่
ย่างไปย่างมาจากศาล
อ๋อแปลว่าเพิ่นเคย
บัดนี้บัด
ย่างมาง่วงมันก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้เนาะสอง
มีเซนส์
ค่ะค่ะ
สองตัวเนาะก็เลยโอ้ยช้างก็สี่มันก็ตีเป็นสี่สี่ออกอีหลีนี่ล่ะ
งวดนี้เลยลุงใหม่สิแปลเป็นตัวตัวใด
งวดนี้บ่
อันโตโตโตเป็นหมานี่เนาะแม่น
ค่ะ
เป็นหมาเป็นลูกนิมิตนี่คุณพ่อ
แต่ว่าไอ้คือว่าเป็นหมามา กลมๆเนาะก็สิคิดว่าสิก็สิข้อยว่าศูนย์สินำหน้าบ่จักแหล้วกลมๆลูกกลมๆแล่นนำก้น
ค่ะ
ที่
เนาะ
แม่น
แรกเป็นถังมัน
ค่ะ
เออมันสิมาศูนย์เจ็ดหกก็บ่จักแล้วบาดนี้
ยาวเลยเนาะ
ค่ะ
อืม ศูนย์เจ็ดหกบ่คุณพ่อ
เพราะมันบ่ทันออกเจ็ดหกเจ็ดห้านี่จั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่มันบ่ทันออกเด้แม่นบ่ล่ะตัวนี้นี่
ค่ะ
ค่ะ
มันน่าเพิ่นมาให้ให้โชคนำรถอีก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเพิ่นออกมาแล้วสองงวดแล้ว
ค่ะ
นี่งวดที่สามรถคันมอเตอร์ไซค์คันนี้
เพราะว่า ก็เป็น เพิ่นก็ลูกกลมกลมนั่นก็ไหลอยู่นำก้นรถเนาะ
ไหลนำก้นรถไปเลยกลิ้งไปงวดไปไกลเติบอยู่เดะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เกือบเกือบฮอดไอ้ไผมันเจ้านั่น
แต่ว่า
อืม
อยู่ซ้ายมือนั่นล่ะ
ค่ะ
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 นั่นล่ะฮอดตัวนั้นล่ะ
แต่ว่าก็กันกันไว้แหน่เนาะค่ะเนาะสำหรับแอดอยากให้เพิ่มเติมก็คือ
ก็ แม่น
กันคือหมานี่นะ
ข้างหลังเนาะข้างหลังนั่นเพราะว่าข้างหลังเป็นเก้าห้าเอาศูนย์มาใส่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเก้าห้าศูนย์จั่งซี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าลูกกลมๆแล่นนำก้นเนาะ
ก็ได้ แม่น
แม่น
อือก็ได้คือกัน
กลมๆมันก็เป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
กลมๆก็เป็นศูนย์แล้วแม่นบ่
มันแล่นนำก้น
ค่ะ
ล่ะ
แม่น
ค่ะค่ะ
อือ
มันแล่นนำก้นเนาะก็เอามาต่อท้ายเบิ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าก็บ่ทันฝันแม่นบ่คุณพ่อ
ค่ะ
บ่ก็บ่ก็บ่ฝันหยังเลยเดะตั้งแต่งวดตั้งแต่เลขออกมาก็บ่ทันฝันจักเทื่อเดะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มาพบเจอมื้อวานมื้อวานเนาะค่ะเนาะ
กับ
มื้อวานนี่ประมาณตีสองล่ะมื้อวาน
ค่ะบัดนี้เมื่อคืนนี้ก็บ่ทันฝัน
ค่ะ
บ่
ค่ะก็ถ้าเบิ่งค่ะท่านผู้ชมถ้าพ่อไมค์ฝันจั่งใดก็เดี๋ยวแอดก็สิมาติดตามอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ได้เว้าออกไปเนาะลั่นวาจาออกไปว่าถ้าอยากให้มาแต่งมาแปลงมาทำความสะอาด เอานั่นเอานี่มาถวายก็ให้มาให้โชคให้ลาภเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะก็บอกเพิ่นนั่นล่ะสิมาถางให้แปลนเบิดแล้วว่าซั้นดอก
ค่ะก็รอ ค่ะก็มารอติดตาม
ค่ะ
เออ
เบิ่งค่ะท่านผู้ชมว่าคุณพ่อ
เปลี่ยนแจกอกแจกันให้อย่างงามเลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่กี้เฮ็ดเฮ็ดงานอยู่วัดประยูรด้วยกันเดะ
ค่ะ
ไปเฮ็ดไอ้ไปเฮ็ดโบสถ์ให้เพิ่นนะ
ค่ะ
ฝันว่าไอ้ผีผู้หญิงมาบอกว่าเปลี่ยนแจกันให้แหน่เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
สิให้โชคเพิ่นว่า
ค่ะ
ยามมื้อเช้ามาก็ย่างไปอีหลีติล่ะ
ไปเปลี่ยน
ย่างไปเบิ่งแจกันมันเหี่ยวแห้งแรงบาดก็เลยบัดมันมีเลขอยู่หั้นสี่ห้า
ค่ะ
อืม
เลขอยู่ไอ้ไอ้ไอ้
อยู่เจกัน
อยู่แจกันนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอาแจกันมาแล้วก็มาล้างออกดีๆเอาดอกไม้ไปใส่ไปตั้งไว้ให้มันพวกนั้นมันพระเจ้าดอยศพเนาะ
ค่ะ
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 ก็ย่างไปผู้เดียวข้อยยามมื้อเช้ามาเขาว่าบักนี้มันเป็นหยังเขาว่ามันคือบ่ย้านเขาว่า
นี่ก็นี่ก็ถือว่าเป็น
ก็ถูกตัวนั้นก็ได้
ซื้ออีก
สองงวดซ้อน
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม ค่ะ
เปลี่ยนแจกันเป็นผีผู้หญิงตัวนั้น
นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่จ๊ะเลยล่ะเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบ่ได้ฝันเลยเนาะ
แม่น
ค่ะงวดนี้ก็มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะกับเลขของลุงไม้เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เพื่อเพิ่นอยากให้ไปทำความสะอาดหรืออยากให้ไปดูแลเพิ่นเนาะค่ะก็
แม่น แม่น
รอติดตามเบิ่งคลิปหน้าค่ะว่าพ่อไมค์เพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขหรือฝันหยังเพิ่มเติมบ่เดี๋ยวแอดก็สิมาติดตามอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อไมค์หลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขค่ะให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่
คร
ค่
ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อไม้เนาะค่ะเนาะศูนย์เจ็ดหกเจ็ดห้าค่ะกันไว้เก้าห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เจ็ดหกเก้าห้าค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงค่ะท่านผู้ชมขออภัยเนาะค่ะเนาะบ่แม่นความฝันเนาะค่ะเนาะพ่อไม้เพิ่นสิไปกรีดยางช่วงเวลาประมาณตีสองค่ะ ผ่านไปหม่องศาลร้างค่ะท่านผู้ชม เห็นหมาดำเต้นออกศาลร้างเนาะค่ะเนาะแล่นนำก้นรถว่าซั่นก็เลยเอาเลขทะเบียนรถให้นำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดหกเก้าห้าค่ะท่านผู้ชม ตีเป็นตัวเลขก็คือศูนย์เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะกันไว้ก็คือเก้าห้าศูนย์ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ก่อนสิไปก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ